รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการว้าวแหวนแหวนกันอีกเช่นเคยนะคะ ในเวลาดีๆ สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ แบบนี้ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเดือนเมษายน เดือนที่อากาศร้อนระอุสุดๆ จนหลายคนอาจเลือกที่จะคลุกอยู่ในห้องแอร์เย็นๆ แทนการออกไปข้างนอก แต่วันนี้เราก็มีอีกหนึ่งวิธีที่จะพาคุณผู้ชมไปดับความร้อน แถมยังเป็นการช่วยส่งเสริมผลผลิตจากเกษตรกรไทย กับร้านคาเฟ่น้ำแข็งใสสไตล์ไทย ที่รวบรวมเอาวัตถุดิบท้องถิ่นจากแหล่งต่างๆของไทย มาผสมผสานกันออกมาได้รสชาติที่แปลกใหม่และว้าวสุดๆ ในย่านประตูผี ย่านที่รวบรวมร้านดังไว้มากมาย จะว้าวขนาดไหน ตามแหวนไปพบกับเจ้าของร้านกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ดีใจมากได้มาเจอเจ้าของร้านนะคะ วันนี้อยู่กับคุณชานะคะ ต้องบอกเลยว่าแบบเห็นงานนี้มานานมากแล้วแบบเป็นคนชอบทานของหวานมาก
ก่อนอื่นเลยอยากจะให้คุณชาเล่าถึงที่มาของร้านใสๆนี้นะคะว่ามาเริ่มต้นได้ยังไงเอ่ย
ได้ค่ะก็เอ่อก่อนอื่นตอนแรกชาเริ่มทำเรื่องกับข้าวก่อนก็สนใจเรื่องข้าวพันธุ์พื้นเมืองค่ะก็มีโอกาสได้เดินทางลงเจอเกษตรกรบ้างค่ะทำให้เราได้เห็นว่าวัตถุดิบเมืองไทยมันมีเยอะมากที่น่าสนใจแล้วก็หลายคนยังไม่ค่อยรู้จัก
อืม ค่ะ
ใช่พอหลังจากข้าวเสร็จปุ๊บเราก็เลยมองว่าเราอยากมีพื้นที่ที่หนึ่งที่สามารถนำวัตถุดิบเหล่านี้มาให้เข้าใกล้ผู้บริโภคมากขึ้น
ก็คือจะเป็นแบบเรียกว่า specialize ข้าวในแบบจากหลายๆที่ในประเทศไทยเล่ยโอ้ทำไมตอนนั้นถึงมาสนใจอยากทำเรื่องข้าวอะคะหมายถึงว่าอยากเอาข้าวมาขาย
อืม ใช ใช่ค่ะ อืม ข้าวเป็นสิ่งหนึ่งที่เราทานเกือบทุกวันนะคะ
เอาก็จริงเนาะ
ใช่แต่เรารู้สึกว่าเออเรารู้จักเขาน้อยมาก
ค่ะ
ปัจจุบันเราทานกันอยู่ไม่กี่พันเองทานหอมมะลิไรซ์เบอร์รี่อย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วพันธุ์ข้าวมีเยอะมาก
ใช่ใช่ อ่า อืม
ใช่มีเป็นเอ่อจุดหนึ่งเคยมีประมาณสามหมื่นกว่าพันธุ์ข้าวใช่แต่ตอนนี้เราทานกันแค่เท่าไหร่เองสองสามพันใช่น้อยมาก
ฮะ สามหมื่นกว่าพัน สองสามหมื่นกว่าพันเลยอันนี้คือของทั่วโลกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงๆแค่ของประเทศไทยนะคะ
อ่ะ
ใช่
สามหมื่นพันนี่คือแค่พันธุ์ข้าวในประเทศไทยนะคุณผู้ชมเยอะมาก
ใช่ อืมแต่ตอนนี้หายไปเยอะแล้วค่ะก็ด้วยบริบทของสังคมที่เปลี่ยนไปบ้างใช่ก็จะเหลือกันอยู่ไม่เท่าไหร่
ขายเยอะแล้วใช่ไหมคะ แล้วคือในเรื่องของพันธุ์ข้าวที่ไป sourcing มาก็คือเป็นเกษตรอินทรีย์ด้วย
เป็นเกษตรอินทรีย์ด้วยค่ะใช่เพราะว่าพันธุ์พวกนี้พอเขาเก่งในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งแล้วเราก็ไม่ต้องใช้สารเคมีในการปลูกก็ได้
อืม
ใช่เหมือนเราไม่ต้องไป force เขาอะค่ะ
ค่ะ
ธรรมชาติมันปรับสมดุลกันเองจนกระทั่งเขาสามารถเติบโตออกมาด้วยคุณภาพที่ดีได้
แล้วทำไมถึงต่อยอดเป็นใสๆได้ล่ะคะ
ก็พอลงพื้นที่เราก็เห็นวัตถุดิบมากมายใช่นอกจากข้าวแล้วก็มีผลไม้มีสมุนไพรมีของพื้นถิ่นอีกเยอะแยะอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
ซึ่งจุดประสงค์คล้ายกันเลยก็คือเราอยากให้คนได้ทานมากขึ้นเราเลยมาลงเอยที่ตัวน้ำแข็งใส
น้ำแข็งใส
ใช่ที่เขาสามารถเหมือนพื้นขาวอันนึงที่เราให้เปลี่ยนวัตถุดิบได้ตลอดเวลา
อื
เหมือนเราไม่ต้องยึดติดแล้วว่าเราจะต้องมีอันนี้ขายทั้งปี
ม อ่า
แต่เราให้น้ำแข็งใสเป็นเหมือนกระดาษขาวที่
ค่ะ
วันหนึ่งมีอันนี้แล้วก็นำเขาเข้ามาใส่หา combination ที่ถูกต้องณเวลานั้นณฤดูกาลนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วใสๆนี่คือมาจากอะไรคะชื่อร้าน
ใสแรกเป็นน้ำแข็งใสค่ะเราจะเขียนเป็นไม้มลายสอเสือใช่ก็เหมือนกับวิธีการที่เราใส่อย่างนี้ตั้งแต่สมัยก่อนที่ใส่น้ำแข็งโดยโดยทำแบบนี้
อ่า อืม อ่า อ่าฮะ
ใช่แล้วใส่ไม้มวนก็เราดึงจากคำว่าโปร่งใส
อื
ก็เหมือนกับ honest อย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะบอกว่ามันเป็น
ม
honest shave ice เหมือน
ว้าว
เป็นความโปร่งใสหรือความ honest ที่เราอยากที่จะให้ทั้งผู้บริโภคด้วยแล้วก็ตัววัตถุดิบด้วย
อ
ใช่วัตถุดิบส่วนมากเราก็พยายามจะซอสจากจากเกษตรกรที่ไม่ได้ใช้เคมีอยู่แล้วแล้วพอมาถึงที่ใสๆเองเราก็จะเคารพเขาให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะเหมือนไม่ได้ปรุงอะไรเยอะอะค่ะ
ืม ค่ะ อ๋อ
ใช่เพื่อให้เขาได้เหมือนรสชาติของธรรมชาติที่ที่ดีที่สุดอาจจะมี combination หลายๆอย่างมารวมกันแต่ไม่ได้มีการใส่เคมีเพิ่มหรือปรุงรสปรุงสีเพิ่ม
ที่นี่นี่นอกจากน้ำแข็งใสแล้วเนี่ยมีอะไรอื่นๆอีกบ้างไหมคะ
ก็จะเน้นเรื่องของหวานเป็นหลักค่ะก็จะมีของที่ทำจากแป้งข้าวด้วยอย่างเช่นมีเค้กข้าวเค้กข้าวก็จะดึงเอาข้าวพันธุ์พื้นเมืองมาทำค่ะ
อ่า อ่า อืม
ใช่ก็จะมีทั้งข้าวขาวข้าวแดงข้าวดำใช่มีทั้งพันธุ์ข้าวเจ้าข้าวเหนียวแล้วก็เป็น
อ่า
combination หลายๆแบบเอามาทำเป็นเค้กข้าวก็ gluten free ด้วย
gluten free เลิศมากดิ่ฉันแพ้กลูเตนค่ะดีมาก
ใช อ๋อโอเคเลยดีเลยค่ะแล้วก็จะมีการทำพวกคุกกี้บ้าง
โอ้เลิศ อ่า
ใช่ก็เอาใช้คุกกี้ข้าวที่นี่จะใช้เป็นแป้งข้าวซะส่วนใหญ่ค่ะ
เป็นคุกกี้ข้าว แล้วเมื่อกี้ได้เดินเข้ามาในร้านเนี่ยเห็นว่าในร้านก็คือนอกจากจะมีน้ำแข็งใสแล้วก็มีขนมเครื่องดื่มแล้วเนี่ยก็คือมีสินค้าขายในร้านด้วยให้ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมเอ่ยว่ามีอะไรบ้าง
อืม ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
อ่าด้านหลังแผงทางนี้
ก็โซนตรงนี้จะเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองค่ะก็จะเป็นอันที่ชาเคยคลุกคลีกับเขาตั้งแต่แรก
อ๋อ ค่ะ
ก็จะมีทั้งข้าวขาวข้าวกล้องค่ะอย่างข้าวกล้องก็จะมีอย่างเช่นพวกเอ่อข้าวเจ้าก็จะเป็นพันธุ์พื้นเมืองชื่ออาจจะแปลกหน่อย
อืม อ๋ออันนี้ ข้าวกล้องอินทรีพันปากกาอัมปี
อำปึน
อำปืนอ่านผิดอีกแล้วอำปืนนี่จากที่ไหนคะเนี่ยชื่อแบบชื่อไม่คุ้นเลย
<laughs> ใช่ อันนี้มาจากสุรินทร์ค่ะ
บอกกรอบนอกนุ่มในแบบพอดีหอมอร่อยคล้ายข้าวโพดต้มพูดแล้วอยากกินเลยแล้วนี่มีแผนที่รู้ว่ามาจากที่สุรินทร์นะคะอันนี้อ่ะนี่นะคะแล้วก็มีโอ้โหเยอะมากเลยอันนี้เป็นข้าวขาว
อืม ข้าวขาวยาวพอหุงแล้วเขาจะยาวขึ้นสามเท่า
พันขาวยาวจากสุพรรณ อุ๊ยตายมันยืดได้ด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะเม็ดเล็กๆเอง
มีหน้ามันมาสั้นเชียว เม็ดจิ๋วมากเลยนะคะ แต่พอหุงแล้วมันจะยาวขึ้นอีกสามเท่าอันนี้ มีไซส์เล็กแบบให้ลองแบบอย่างละหน่อยอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็จะเป็นไซส์สามร้อยกรัมค่ะ
อ่า
ใช่ ก็จะเอาไปเอาไปลองทานได้ หรือถ้าเป็นชุดของขวัญเราก็จะมีเป็นเหมือน set box เหมือนทุกปีเราก็จะทำชุดของขวัญเพื่อให้คนได้ส่งต่อวัตถุดิบได้ง่ายขึ้นด้วย
อ๋อนี่ก็เป็นข้าวข้างในเหรอะคะ
อันนี้มีข้าวกับน้ำตาลค่ะ
ผ้าห่อก็คือสวยอ่ะ อันนี้ผ้า
อันนี้ก็เป็นน้องๆทำค่ะ อันนี้มาจากน้องๆที่สุราษฎร์เพราะว่า
อืม ผ้ามัดย้อมอ่ะอันนี้
ผ้าย้อมใช่ค่ะมัดย้อม
ผ้าย้อม
อันนี้ย้อมจากใบหูกวางกับใบสาบเสือ
ใบหูกวาง ขนาดสีเป็นสีธรรมชาติเป็น
อืม
natural dye อ่ะ สุดยอด
ใช่เป็น natural dye
นอกจากผ้าตรงนี้แล้วนะคะ เห็นนี่สวยมาก นี่คือ โอ้โห
เป็นกระเป๋าผ้าทอค่ะ
ผ้าทอ
ก็อันนี้จะเป็นลายขิด
อ่า
ที่ทางแม่ๆจากบ้านโนนสเหลาชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิเหรอคะอันนี้
ใช่แกเป็นคนทำให้ก็จะมีสองลาย
สวยมาก อ๋อมีสองลาย แล้วดูสี สีคือแบบน่ารักมาก
ใช่อันนี้ก็จะเป็นย้อมธรรมชาติค่ะในโซนที่เป็นผ้าทอ
อื ม อ๋อนี่เป็น
สีเหลืองก็จะย้อมไม้เข
ไม้เข
อันนี้ก็จะเป็นคราม
ย้อมคราม ชอบมาก ชอบที่ทุกอย่างที่เนี่ยมี story และที่สำคัญเนี่ยก็เป็นการสนับสนุนงานฝีมือรวมทั้งเกษตรกรไทยด้วยนะคะเนี่ยมาดูด้านนี้บ้างนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นโซนของแป้งข้าวและเค้กข้าวค่ะ
อื
ก็จากข้าวพื้นเมืองเราก็จะมีมาทำเป็นแป้งด้วย
ม อ่า
แล้วก็มาทำเป็นขนมก็จะมีอย่างอันนี้ก็จะเป็นเค้กข้าวที่เราทำไว้ที่ร้านอยู่แล้ว
อ
ก็จะอันนี้เป็นข้าวขาวแล้วอันนี้เป็นข้าวสีดำ
ืม อ๋อเป็นข้าวขาวข้าวดำ
ค่ะ อันนี้ก็จะมีน้ำผึ้งข้างในมีแยม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบเพลนเลย
อืม เป็นเพลนเลย
ใช่ ค่ะ ก็จะมีหลายแบบมีทั้งมีสูตรให้ด้วยค่ะ
นี่อ๋อ อ่า มีสูตรด้วยอ๋อ
ใช่ก็สามารถสแกนไปดูสูตรได้ เพราะอย่างบางคนอาจจะเป็นไม่แพ้นม
บาร์โค้ด อ่าแบบว่าปรับสูตรได้
อะไรอย่างงี้ก็สามารถปรับสูตรได้เหมือนกันใช่ใช่ค่ะ
มีสูตรให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะทำได้แบบนี้ มีทั้งแบบว่า dairy free ได้ด้วยสำหรับใครที่แพ้นมอย่างเช่นดิฉัน กลูเตนก็แพ้ อันนี้นี่คือตอบโจทย์มากเลย เพราะว่าไม่มีแป้งสาลีนะคะ
ใช่ค่ะก็อันนี้ไปอุ่นทานได้เลยอันนี้แบบสำเร็จใช่
รสมาก อุ่นทานได้เลยหรือจะเอาไปทำทานเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นโซนของน้ำตาลค่ะก็ประเทศไทยเรามีน้ำตาลพื้นบ้านหลายแบบ
อื ม
จะมีสี่แบบที่เป็นมาจากต้นปาล์ม
อืม
คือวิธีการกระบวนการทำคล้ายกันแต่มาจากคนละต้นที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วก็จะมีมะพร้าว
อ๋อ อ่ามะพร้าว
ใช่ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลโตนด
อ่าตโนดก็คุ้น
ค่ะ แต่ก็จะมีน้ำตาลดอกจากก็มาจากต้นจาก
อืม ต้นจาก
อืม ที่คนอาจจะไม่ค่อยคุ้นมาก
อ๋อ
แต่จริงๆมีเยอะมากเลยนะคะใช่
ไม่คุ้นเลยจริงป่ะคะต้นจากเนี่ยเหรอ
จะอยู่ตามแบบปากแม่น้ำอัมพวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหมด
อ๋อ นั่นคือต้นจาก
ต้นจาก
อืม
ใช่ แล้วก็จะมีเป็นต้นเหนา
เหนา
อืม ต้นเหนาก็จะหายากหน่อยค่ะ
โอ้
อันนี้ก็มาจากพังงา
อืม มาจากพังงา
ใช่
มีป้ายให้สแกนข้อมูลดูเลยนะคะว่า แบบว่าน้ำตาลแต่ละอย่างเนี่ยมีความเป็นมายังไงรสชาติยังไงนะคะ อ๋อ นี่มี tester
อ่า เริ่มจาก เอ่อ มะพร้าวก่อนก็ได้ค่ะ
มะพร้าว น้ำตาลมะพร้าว อืมอืมมันหวานแบบหวานหวานแบบมันไม่ได้หวานแหลมอะบอกไม่ถูก
อันนี้เดี๋ยวชาตักให้
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ตะโนดค่ะ
อืมอืม
น้ำตาลตะโนดก็มาจากทางสงขลาค่ะ
อืม มันจะไม่หวานก็หวานใกล้เคียง
ก็จะแนว อันนี้จะออกแนวตะโนดจะออกคาราเมลรสเข้มเข้ม
อ่ามันจะคาราเมลมันจะเข้มๆนิดนึงใช่ใช่
ใช่ อันนี้เป็นจากต้นจากอู้
ต้นจากนะคะอืมอืมอืมหวานนะอันนี้หวาน
อยู่แถวแถวมีเค็มไหมคะ ติดเค็มนิดนึง
นิดนึง นิดนึง
จริงๆความเค็มมาจากทะเลที่เขาอยู่ใกล้ปากแม่น้ำใกล้ทะเล
อ๋อ
ใช่
มันเลยได้ความเค็มมันนิดนึงนะคะอืมถ้ามันมันจะหวานเอาเค็มตามธรรมชาติดีอ่ะมันแบบมันไม่หวานไปอย่างเดียวมันแบบมีหวานแล้วมันมีตัดเค็มๆนัวๆอืม
อืมเป็นเค็มตามธรรมชาติเลย อืม อันนี้อันสุดท้ายค่ะ อันนี้เหนาค่ะ
อืมอืมอันนี้ไม่หวานมาก
อืม อันนี้จะมีกลิ่น
อืม ใช่มีอโรมานิดนึง
อืมอืม จะออก smoky นิดนึง
อ่ะ smoky นิดๆเราไม่ได้แบบไม่หวานคือถ้าเกิดใครที่แบบไม่ได้ชอบรสแบบหวานมากอันนี้นี่คือเหนาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเหนา ความ smoke มาจากกระบอก
อืม
จริงๆให้ดูตรงนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อนี่ดูด้านนี้นี่เป็น
จะได้ไม่ไม่งง
ขั้นตอนนะคะในการทำน้ำตาลแต่ละแบบ
ใช่กระบวนการเนี่ยเขาจะเอากระบอกอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นไปไปปาดเขาเรียกว่าเหมือนปาดงวง
อ่า
งวงดอกอะไรอย่างนี้ใช่หรือช่อดอกพอปาดเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอากระบอกไปรองน้ำหวาน
ค่ะ โอ้โหขั้นตอน อ่า
พอไปรองน้ำหวานต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลสดละก็คือพอออกมาหืยดหยดมาปุ๊บเขาก็จะมาต้มรอบแรก
อ ม อ่า
พอต้มรอบแรกก็เป็นน้ำตาลสดที่เรามาทาน
อ๋อ
อืมพอต้มไปเรื่อยๆเขาก็จะเริ่มงวดประมาณนี้ที่เหนาเมื่อกี้ที่เขามีความ
โอ้โห
smoky พอกระบอกไม้ไผ่เขาไปลมควันก่อน
อ๋อก็บอกไม้ไผ่ที่เขาเอาไปไปรับน้ำอ๋อไม่น่ามันเลยมีความ
อืม ใช่ อืม
smoky นิดนึงแล้วมันไม่หวานมากแบบนัวๆหน่อย
อืม ใช่
นี่แบบภูมิปัญญามากเป็นแบบธรรมชาติมอบให้กับเราจริงๆนะคะเป็นน้ำตาลแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยแล้ว
ใช่ใช่ อืม
แต่ละอันนี่ก็คือมีรสชาติที่มันคล้ายนะแต่มันแตกต่างกันมันจะแบบมี character ที่ต่างกันอยู่นิดนึงต้องมาลองเองนะคะว่าคุณจะชอบแบบไหนนอกจากน้ำตาลนะคะที่เป็นน้ำตาลแบบน้ำตาลธรรมชาติแล้วก็
อืม ก็ไม่ได้ฟอกอะไรเลยค่ะมาจากต้นก็
ไม่ได้ฟอกอะไรเลย
ต้มจริงๆต้มเสร็จเขาจะได้เป็นน้ำเชื่อมด้วย
อ๋อต้มมาเลยก็จะเป็นน้ำเชื่อมแบบนี้อ๋อ syrup collection
ใช่ ก็คือเป็นน้ำเชื่อมก่อนพอเป็นน้ำเชื่อมเสร็จปุ๊บต้มไปเรื่อยๆปุ๊บก็จะเป็นเกล็ด
อ๋อ
เหมือนเหมือนเหมือนเคี่ยวให้เขาแห้งไปเรื่อยๆอะค่ะ
อ่าแล้วเขาก็จะเป็นเกล็ดขึ้นมา
ใช่ใช่
นี่แยมตะลิงปลิงมะแปมฮึมะแปมคืออะไรมะแปมดองน้ำผึ้ง
มะแป่ม เป็นผลไม้ป่าจริงๆนี่คือรูปมะแป่ม
ว่ามันเหมือนมังคุดเลย
นั่นลูกเล็กๆเองค่ะลูกเหมือน
อ่า
เหมือนมะเขือเทศ
มะดันแดงอืมอ๋อเล็กๆอ๋อ
แต่ข้างในจะเหมือนมังคุด เราเอาเปลือกเขามาดองเปลือกเขาจะหวานหอมจริงๆเดี๋ยวลองชิมวันนี้ก็ได้
อ๋อเปลือกดอง ได้เดี๋ยววันนี้ต้องมาลองชิมมะแปมหน่อยนะคะ
เอามากันตรงโซนนี้บ้างนะคะ นี่ก็มีเมนูพร้อมออเดอร์แล้วคุณผู้ชมยาวเหยียด แต่ว่าก่อนจะไปเมนูนี้ถามหน่อยดีกว่าตรงนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
ก็อันนี้จะมีเป็นน้ำผึ้งด้วยค่ะ น้ำผึ้งเรามีทั้งน้ำผึ้งโพรงแล้วก็น้ำผึ้งหลวง รสชาติก็จะต่างกันเหมือนกัน
อืม
เรามาจากผึ้งคนละคนละแบบคนละสายพันธุ์วิธีเก็บก็ไม่เหมือนกันค่ะ
แบบกันอ่า อืม
มันก็จะมีเป็นพวกท็อปปิ้งที่เราใส่ในน้ำแข็งใส อย่างบางท่านก็ชอบเอาไปทานที่บ้าน
อืม
เอาไปโรยโยเกิร์ตก็ได
ทานกับโยเกิร์ตอะไรอย่างงี้ดูแล้วมันน่าจะอ่ร่อยกับโยเกิร์ตและกราโนล่ามากนะคะนี่
้ใช ใช่
caramelized ถั่วเหลือง
อืม
เคยคั่วมะพร้าวชยาโอลาล่า crumble ข้าวออร์แกนิกอืมน่ากินทั้งนั้นแล้วนี่
อืม อันนี้เป็นน้ำตาลโตนดค่ะแล้วก็เอามา blend กับกุหลาบ
อ่า อุ้ย blend กับกุหลาบอ่ะเอาไปชงชาน่าจะดีนะคะมันก็จะแบบหวานแล้วก็หอมด้วยนี่เราก็ดูแล้วนี่มีเห็นมีของน้องหมา
ใช่ เค้กข้าวที่เป็นของน้องหมาด้วยค่ะ
มีเค้กข้าวของน้องหมา pet friendly ไปอีกนะคะซื้อไปฝากน้องหมาที่บ้านก็ได้อ่า
ใช่ เอาน้องหมามาที่นี่ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อนี่เป็น pet friendly เอาหมาเข้ามาได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เลิศอีกหมาแมวอะไรก็เอาเข้ามาได้ด้วยนะคะนี่แต่มานี่ไฮไลท์ของที่นี่แท้ๆก็คือเมนูน้ำแข็งใสนั่นเองแนะนำเมนูไหนดีคะวันนี้
ได้ค่ะจะมีเมนูที่จริงๆคนที่ชอบมาทานเขาก็จะมาลองหวานจากเค็มเคย เพราะว่า
หวานจากเค็มเคย
เขามีความแปลกๆนิดนึง
อื
ใช่เคยจะเป็นกุ้งตัวเล็กๆก็มีความเหมือนเป็นรสน้ำแข็งใสเชิงเค็ม
ม อ่า อ่าอุ๊ยน่าสนใจ
เหมือนที่เราทานพวกเอ่อข้าวเหนียวหน้ากุ้ง
อุ๊ยชอบมากอืมเป็นข้าวเหนียวหน้ากุ้งแบบภาคภาคน้ำแข็งใสอะไรอย่างงี้อืม
ใช่ค่ะเขาก็จะออกประมาณนี้ ก็ถ้าตัวนี้ก็จะมีเคยโรยด้านบนค่ะข้างในก็จะมีลูกจาก
อ่า
แล้วก็ทานกับน้ำเชื่อมดอกจากค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อข้าวเม่ามะพร้าวอ่อน
อืม
เขียวๆจะเป็นใบชะยา
ใบชะยา
ค่ะ ใบชะยาก็จะให้ความอูมามิค่ะ ทานแล้วก็จะคล้ายๆกับเอ่อสาหร่ายคุณภาพดีๆนะคะแต่มาจากผักพื้นบ้านของเรานี่เอง
อ่า อื ม อ่าแล้วนอกจากอันนี้แล้วมีอันไหนอีกบ้างคะที่แนะนำวันนี้น่ากินไปหมดเลย
ก็ ลองแบบถั่วอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อา
จะมีพวกถั่ว่แดง ถั่วเหลือง
อืมโตนด and beans อ่า
ใช่แล้วอันนี้ก็จะได้ลองน้ำเชื่อมโตนดด้วย
อุ๊ยดีได้ลองหลายๆแบบค่ะ
แล้วก็ถ้าอยากลองเมื่อกี้สนใจเรื่องแป้งใช่ไหมคะ แป้งข้าวก็จะมีเป็นวาฟเฟิลข้าว
ค่ะ อ่า ได้ลองวาฟเฟิลข้าวนะคะนี่ต้องจัด
อืมก็มาจากข้าวเหนียวดำ
อ่าข้าวเหนียวดำต้องจัดเลยสามเมนูนี้อ่ะเครื่องดื่มบ้าง
อืม เครื่องดื่มก็มีน้ำตาลสดดอกจากเนี่ยค่ะใช้ก็มาจากต้นจากเหมือนกัน
เครื่องดื่ม อื ม อ่าต้องได้ลองชิมนะคะต้นจาก
ค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีมะแป่มซ่าค่ะ
ว้าว
มะแป่มก็มีแค่เฉพาะช่วงหน้าร้อนเท่านั้นเลย ใช่แล้วก็มาดองน้ำผึ้ง
อืมต้องรีบทานหน้าร้อนเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นต้องรีบประทานกันนะคะโอ้ดูแล้วน่าทานมากนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาชิมเมนูเหล่านี้กันเลยดีกว่าค่ะว่าจะว้าวขนาดไหนนี่ เทเดมาแล้วนะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นน้ำแข็งใสของร้านใสๆและนี่เป็นวาฟเฟิล
ใช่ค่ะ
ที่เมื่อกี้ได้เกริ่นไปนะคะ แล้วก็เครื่องดื่ม เอาเป็นว่าไม่รอช้าขอชิมเลยละกันกลัวเดี๋ยวจะละลายนะคะ
เชิญเลยค่ะ
อันนี้นี่คือเป็นเมนูอะไรนะคะ
อันนี้เป็นเมนูหวานจากเค็มเคยค่ะเราจะทานคู่กับตัวน้ำเชื่อมดอกจาก
อ่า แล้วถามนิดนึงอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นโมจิข้าวค่ะทำมาจากข้าวเหนียวดำ
โอ้โมจิข้าว อ่า
ก็จะมีความแน่นหน่อยนะคะอาจจะไม่ใช่เหมือนโมจิแนวญี่ปุ่น
อืม และอันนี้อันนี้คืออุ้ยชอบมาก
เราก็จะมีบอก
มีรายละเอียดให้ด้วยว่าแบบเป็นวัตถุดิบจากที่ไหนอะไรยังไงนะคะ หมดเลยชอบมาก แล้วก็นี่มีรูปลูกจากให้เราได้เห็นกันด้วยว่าหน้าตาเป็นแบบนี้อ่าว่าแล้วชิมเลยเอาละค่ะราดนี่เป็นน้ำเชื่อม
ใช่ก็เทได้เลย
ราดลงมาอู
อันนี้เป็นน้ำเชื่อมดอกจากก็ด้านบ้นจะมีตัวเคยค่ะ
อ่า
ที่โรยอยู่เคยเป็นกุ้งตัวเล็กๆใช่
อันนี้ที่อยู่ด้านบนนี้เลยใช่ไหมคะแล้วเขียวๆเนี่ยนะคะ
เขียวๆเป็นใบชายาค่ะ
อืม อืม
ก็จะเพิ่มความเหมือนอูมามิให้รสชาติจะเหมือนคล้ายๆสาหร่าย
อร่อยมาก อูมามิมากใช่มันเหมือนสาหร่าย
ใช่ใช่
ใบชะยานี่มันคือโตที่ไหนอะไรยังไง
จริงๆเป็นเหมือนผักพื้นบ้านค่ะเขาขึ้นเร็วมาก
อืม อืม อืม
อืมแต่ต้องทำสุกก่อนนะคะ
อร่อยมาก อ๋อทำสุกรอร่อยมากมันอูมามิมากเลยมันมีความญี่ปุ่นนิดๆน่ะเหมือนกินสาหร่ายญี่ปุ่นนะคะแล้วก็มีความเค็มของเคยซึ่งแบบลงตัวมากเมนูเมนูนี้ดีดีเลยอารมณ์เหมือนกินแตงโมปลาแห้งจริงๆ
ใช่ อืม ใช่ใช่ใช่
และด้านหน้านี่คืออะไรเอ่ยอืม
ด้านหน้าก็จะมีเป็นข้าวเม่ามะพร้าวอ่อนค่ะ
อืม อืมอืม
แล้วก็ข้างๆจะมีลูกจากเชื่อม
ตรงนี้ อ่านี่รู้จักเชื่อมไหนต้องชิมซะหน่อยอ
ใช่ค่ะก็น้ำแข็งจืริงๆเราเราทำน้ำแข็งเองเพราะว่าเราอยากใช้น้ำที่เราเหมือนเลือกมาแล้วก็จะเป็นน้ำกรองที่ใส่ตัวธาตุแมกนีเซียมเข้าไปให้เขานุ่มขึ้น
ม อืม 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 อันนี้นี่เป็นเมนูยอดนิยมเลยป่ะคะที่นี่
ใช่คนชอบมาลองทานค่ะแต่คนที่ชอบก็จะชอบมากคนที่ไม่คุ้นเคยก็อาจจะรู้สึกยากนิดนึง
อ่า หรอยากหรออร่อยมากเลยนะเนี่ย
อืม
<laughs> กินไม่หยุดเลยเมนูนี้บอกเลยว่า very unique ไม่มีรสชาติแบบนี้ที่อื่นแน่นอนแล้วอร่อยมากคุณผู้ชมการันตีรสจริงเลยจริงนะคะอันนี้คือ
อันนี้เป็นวาฟเฟิลข้าวเหนียวดำค่ะ
อื
ใช่แล้วก็ด้านบนจะเป็นตัวไอศครีมที่ทำจากน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
ม อ๋อไอติมน้ำตาลมะพร้าว
ใช่ก็เหมือนได้ได้ความคาราเมลของมะพร้าวมา
อื
แล้วก็ตัวดำๆจะเป็น
ม
crumble จากข้าวเหนียวดำใช่แล้วก็มีเมล็ดฟักทองนิดนึง
อ๋อนี่เป็นคำว่าข้าวเหนียวดำ อืมเหมือนเขามีอโรมาในตัวด้วยป่ะคะ
อืมเขาจะมีกลิ่นนิดนึงค่ะอืม
อืมมันจะมีความนมนมนิดๆอืม
ใช่จากตัวไอศครีมด้วย
อ่า
แต่ตัวข้าวเหนียวดำอันนี้ก็จะมีความ creamy อยู่
โอ้ทำไมแบบด้วยข้าวเหนียวดำเขาแบบ texture เขาแบบรสชาติเขามีความครีมมี่ในตัว
อืม ใช่แต่แล้วแต่ตัวนะคะบางอันก็จะออกอย่างไรซ์เบอร์รี่ก็จะออกแนวเบอร์รี่กลิ่นเป็นเบอร์รี่
อืม อันนี้นี่มีขายที่บ้านแบบเอากลับไปทำบ้านไหมเอ่ย
มี ใช่ใช่ค่ะเอาไปทำได้
มันอร่อยมากเลยมันเหมือนมันหวานอยู่ในตัวด้วยเหรอคะอันนี้
ใช่นิดนึงค่ะเหมือนเรา mix มาแล้วมีใส่เข้าไปนิดหน่อย
อืม อืม อ๋อ
อืม
แต่คือมีสูตรอยู่บนบาร์โค้ดอันนี้
ใช่ใช่เอาไปทำได้ค่ะ
สามารถกลับไปทำได้นะคะนี่แล้วมาเครื่องดื่มบ้างอันนี้
ได้ค่ะอันนี้เป็นมะแป่มค่ะ มะแป่มเป็นผลไม้ป่าที่เอ่อจะออกเฉพาะช่วงหน้าร้อนเท่านั้น
วิอันนี้ที่บอกว่าคล้ายๆมังคุดป่ะคะ
ใช่ใช่ค่ะคล้ายๆมังคุดก็จริงๆช่วงนี้ก็เริ่มมาแล้วค่ะ
อ่า อืม
จะมีอยู่ประมาณเดือนสองเดือนใช่สองเดือนไม่เกินประมาณนี้มาถึงปุ๊บเนื่องจากตัวผลเขาเอ่อ
อู้อร่อย อืม ว้าว ซาบซ่า
เขาเน่าเร็วพอมาถึงปุ๊บเราก็ต้องรีบทำดองเลย
อ๋อมาถึงก็ต้องรีบดองเลยอันนี้เป็นมะแป่มดอง
ใช่ใช่ มาแปมดองกับน้ำผึ้ง
รสชาติมันคล้ายๆมะยมนิดๆแบบนิดนึงความ
อ่าเขาจะมีความเปรี้ยวประมาณนั้น
เขาจะเปรี้ยวนะคะเป็นเปรี้ยวที่เข้มข้นแต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวแหลมแบบเปรี้ยวปี๊ดขึ้นมาอย่างนั้นมันจะแบบแต่มัน intensity ความเข้มข้นของความเปรี้ยวเนี่ยมันชัดมากเลยอร่อยมากและมีแค่ช่วงนี้เท่านั้นต้องรีบมาทานกันนะคะนี่แล้วมาเมนูนี้บ้าง
ได้ค่ะ อันนี้เป็นสับปะรดพริกเกลือค่ะอันนี้ข้างในก็จะมีมะแป่มเหมือนกันค่ะ
อ๋อมีมะแป่มด้วย
ใช่เป็นตัวมะแป่มดองสีแดงๆอืม
อ่า อืมอันนี้เราใส่น้ำผึ้งเพิ่มได้ไหมคะหรือว่าแค่น้ำเชื่อมอย่างเดียว
แค่น้ำเชื่อมค่ะแล้วเรามีปรุงกับน้ำตาลปาล์มที่เราใช้นิดนึงอืม
อ่า อ๋อน้ำตาลปาล์มอันนี้ก็อร่อยมากคือเป็นรสชาติแบบมันเป็นเหมือนสับปะรดแล้วก็เป็น feel แบบด้วยน้ำเชื่อมแต่ละอย่างมันอารมณ์เหมือนเป็น smoke honey อ่ะบอกไม่ถูกเป็นรสชาติที่
อืม
unique ที่ไม่เคยทานที่ไหนเลยนะคะนี่คือต้องมาลองอีกหนึ่งเมนูที่แบบ strongly recommend เลยอืม
อันนี้เป็นเมนูตะโนดแอนบีนค่ะแล้วก็จะเน้นทานคู่กับน้ำเชื่อมตะโนด
อ่า อ๋ออันนี้เป็นน้ำเชื่อมตะโนด
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเน้น
นี่แบบมีป้าอุ้ย อันนี้คือ
อันนี้เป็นน้าอัดค่ะน้าอัดกำลังอยู่บนต้นตะโนดเพื่อที่จะตัดน้ำตาลสดลงมา
น้ำอาด ว้าวลุยเลยค่ะอันนี้เป็นน้ำเชื่อมน้ำตาลโตนด
อ่าก็ราดถ้าราดก็จะทานคู่กับด้านบนจะเป็นเอ่อถั่วแดงกวนค่ะ
อ่าถั่วแดงกวนแล้วด้านที่เป็นผงโรยๆนี่คืออะไรเอ่ย
แล้ว เป็นผงถั่วเหลือง
อ่าเป็นผงถั่วเหลือง
ใช่
น้ำตาลโตนดนี่เขาก็เป็นอีกรสหนึ่งเนาะอืม
อาจจะมีรสเหมือนหมักนิดหน่อย
อืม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  รสชาติเขาจะ intense กว่านะคะ
ค่ะ
วิแล้วข้างในมีอะไรด้วย
เป็นเยลลี่ตะโนดค่ะ
อืมนี่นะคะ
เราก็จะดึงเอาน้ำตาลหลายๆแบบมาลองทำหลายๆเมนูอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
มิกซ์กันอืม อืมเยลลี่อร่อยมากเลยอะอารมณ์เหมือนกินแบบเฉาก๊วยชากังลาวแบบ
อืมหนึบหนุบ
มันจะมีความหนึบๆแบบนั้นนะแล้วก็จะแบบหวานๆในตัวเมนูนี้ก็ดีคือเหมือน simple นะแบบเป็นน้ำแข็ง เป็นเหมือน blank canvas อย่างที่คุณชาว่าแล้วก็เอาอันนี้ใส่ลงไปอันนั้นใส่ลงไปแล้วแบบมัน combination ทุกอย่างคือดีมากเลยนะคะนี่อยากจะซื้อท็อปปิ้งไปทำเล่นเองที่บ้านเลย
มีเครื่องใส่น้ำแข็งเล็กด้วยนะคะ
วิเลิศมากก็คือ
สามารถเอาไปใส่เองที่บ้านได้
อืม
นึกถึงตอนสมัยเด็กที่เราชอบมีเครื่องใส่น้ำแข็งใช่
ปั่นกัน อ่าซื้อไปทำเองที่บ้านได้เลยช่วงนี้นี่อากาศร้อนร้อนมากของประเทศไทยเนี่ย work มากเลยนะคะแล้วก็เป็นการสนับสนุนเกษตรกรไทยด้วย
อันนี้เป็นน้ำตาลสดดอกจากค่ะ
อืมน้ำตาลสดคือ
ที่เขาไปลองจากต้นเลย
ว้าว
แล้วก็อาจจะมีต้มรอบนึงค่ะเพื่อฆ่าเชื้อแล้วก็ส่งมาให้เลยจากนครศรีธรรมราช
อ๋อ ว้าว รสชาติมันแบบมันไม่เหมือนอันนี้นะมันจะมีความแบบ ลึกลงมาอีกอ่ะ อีกนิดนึงบอกไม่ถูก refreshing มากทานแล้วแบบมันแบบ boost พลังเลยอ่ะ ในวันอากาศร้อนๆกำลังจะหมดพลังนะคะ นี่เติมด้วยอันนี้คือดีมากอร่อยเลย refreshing ด้วยโหวันนี้ประทับใจมากเลยนะคะทั้งเรื่องราว story ต่างๆ ของวัตถุดิบที่นำมาใช้ในร้านนี้ แล้วก็เมนูแต่ละอย่างที่สร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยเหมือนที่บอกแบบ simple แต่แบบ extraordinary หมดเลย คือเป็น combination ที่แบบลงตัวและ perfect มาก ที่สำคัญเนี่ยเป็นเกษตรอินทรีย์ แล้วก็สนับสนุนเกษตรกรไทยและสุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้คุณชาฝากร้านใสๆกับคุณผู้ชมสักเล็กน้อยได้ไหมคะ
ร้านใสๆนะคะก็ตั้งอยู่ตรงถนนมหาชัยค่ะที่เราเรียกกันว่าย่านประตูผีนะคะก็เราจะเปิดตอนเที่ยงแล้วก็ปิดสี่ทุ่มค่ะเปิดทุกวันเลยซึ่งที่จอดรถก็สามารถจอดได้ที่ปั๊มตรงข้ามค่ะหรือว่าจะมาจาก เอ็ม อาร์ ที สามยอดก็ได้เหมือนกัน
แล้วถ้ามีใครอยากซื้อของที่มีออนไลน์ได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะสามารถทักออนไลน์ได้เลยจะ
อ่า
add ไลน์ก็ได้ค่ะเหมือนกันมีตัว at sign ข้างหน้าแล้วก็ใสใส dot bangkok ได้
ใสๆ dot bangkok เลยนะคะ
ใช่
ก็สามารถสั่งข้าวต่างๆ หรือว่า gift set ต่างๆ ไปลองชิมได้ด้วย วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชามากเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการว้าวแหวนแหวนแล้วนะคะ พบกันใหม่ได้นะคะ ทุกวันอังคารเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ สำหรับวันนี้แหวนและคุณชาต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดี